สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาตามหา Bangboo ทั้งหมดที่อยู่ในเขต Six Street กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการตามหา Bangboo ในรอบที่ 2 นี้ จะปลดล็อกหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องหลักบทที่ 2 จบครับ โดยคุณหัวหน้าเหมียวเหมียวจะมีคำขอให้ช่วยเหลือชุมชนหน้าที่ 2 ขึ้นมา แต่ก่อนอื่นผมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ เนื่องจากว่าตอนที่ผมเล่นอยู่นั้นเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย คือผมลืมกดอัดครับ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยจะไม่เห็นน้อง Bangboo กันนะครับ แต่ยังไงก็ดีผมจะพาทุกคนไปดูตำแหน่งที่น้องอยู่ครับ โดยในรอบนี้ Bangboo จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ตัว เริ่มกันเลยนะครับ ช่วงเช้า ตัวที่ 1 จะอยู่ตรงข้ามกับร้านแกดเจ็ตให้เราทำการซ่อมระบบไฟฟ้าให้เขาครับ ตัวที่ 2 จะอยู่ในซอยเล็กๆ ตรงข้ามกับร้านวิดีโอของเราครับ ให้เราเข้าไปในซอย แล้วเลี้ยวซ้ายเดินไปจนสุด ตัวนี้แค่คุยก็เรียบร้อยครับ จากนั้นปรับเวลามาเป็นช่วงบ่ายนะครับ ตัวที่ 3 จะอยู่หน้าตู้ขายน้ำข้างๆร้านสะดวกซื้อครับ โดยเราจะต้องทำการซ่อมระบบไฟให้เขา เปลี่ยนเวลาเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ตัวที่ 4 จะอยู่หลังร้านบะหมี่ครับ ตัวนี้เราจะต้องทำการซ่อมระบบไฟให้กับเขาครับ เปลี่ยนเวลาเป็นช่วงเช้าตรู่นะครับ ตัวที่ 5 จะอยู่ในซอยหลังร้านเกมครับ เราจะเจอ Bangboo 2 ตัวยืนคุยกันอยู่ ให้เราเข้าไปคุยด้วย ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการตามหา Bangboo ในเขต Six Street รอบที่ 2 ยังไงผมต้องขออภัยในความผิดพลาดที่ทำให้ข้อมูลมาไม่ครบด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ